โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของการเขียนโค้ดนะครับ แบบง่ายที่สุดนะในเรื่องของการเขียน CRUD นะ หรือที่เขาเรียกว่า create read update delete นะครับ บางคนก็เรียกว่า read ใช่ไหมบางทีมันก็เรียกว่า retrieve ได้เหมือนกันนะครับ มันคือการแสดงผลการได้รับการนำมาอะไรพวกนี้นะ อ่ะโอเค ในส่วนของ PHP MySQLi ที่ผมจะมานำเสนอเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบของขั้นแรกที่สุดเลยนะครับ ที่ทุกคนได้เคยลองเขียนมาบ้าง มันจะเรียกว่า MySQLi แล้วก็ underscore ครับ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่ามันเป็นลำดับขั้นตอนนะ อ่ะ ทีนี้ ในส่วนของโค้ดชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะ อ่ะ เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนละกัน ท้ายวิดีโอนะครับ ที่ผมจะบอกว่า ผมจะแจกอะไรยังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมให้มาฟังก่อนนะครับ ว่ามันทำงานอะไรยังไงบ้างนะ หลักการเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ในส่วนของหน้าจอนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอในการดึงข้อมูลออกมา ทีนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยอย่าลองไปเพิ่มข้อมูลกันก่อน ผมจะลองเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลสินค้า เดี๋ยวผมเปิดไปอีกหน้าหนึ่งก่อนนะ สมมุติว่าผมจะใส่อะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ราคาไปใส่จำนวนไปกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เด้งโชว์ขึ้นมาประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของหน้าแสดงผลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือมีหัวข้อนะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มสินค้านะครับ ที่เราได้ทดสอบไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีข้อมูลสินค้าทั้งหมด 4 รายการ ก็คือว่าตรงเนี้ยจะเอาดึงออกมาด้วยนะครับ ว่าทั้งหมดที่เรา list ออกมาเนี่ยมีกี่รายการแล้วก็ขึ้นแสดงผล ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Table นะครับผม ตัว Table เนี่ยก็จะมีชื่อสินค้ารายละเอียดนะครับ ราคาจำนวน แล้วก็ในส่วนของ Action ในการจัดการ Action การจัดการเนี่ยก็จะมีรายละเอียดกดคลิกปุ๊บ จะเด้ง Modal ออกมา ซึ่งแต่ละ Modal นะครับ ตรงเนี้ย Dialog Box ตรงเนี้ยแตกต่างกันนะ คลิกของใครของมันนะครับผม ประมาณนี้นะ ทีนี้ในส่วนของแก้ไขนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขของเดิมได้เลยนะ กดย้อนกลับมา คลิกแต่ละตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็สามารถที่จะกดลบทิ้งได้อีกเช่นเดียวกันครับผม โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันก่อนนะ อันนี้จะเป็นหน้าโค้ดนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าแรกของโค้ดนะครับ ก็เขียน basic ทั่วไปเลยครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Bootstrap 5 นะครับ แล้วก็ผมเขียน Flex Container ไว้นะสำหรับให้มันจัดกลางซ้ายขวาบนล่างนะครับผม เราจะเห็นว่ากรอบของการ์ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะ โอเค ทีนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย เวลาที่เราอยู่หน้า index นะครับ หน้า index เนี่ยก็คือเป็นการดึงข้อมูลออกมาแสดงใช่ไหมแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่ select star from แล้วก็ดึงข้อมูลสินค้าออกมาแสดงแค่นั้นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับที่ผมให้ดูเนี่ยจะเป็นในส่วนของ MySQLi นะ ที่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ลำดับขั้นตอนเนี่ย มันจะเขียนด้วย mysqli underscore นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยก็คือเรื่องของการ connect database นะครับ ว่ามัน connect ยังไงกดเข้าไปดู หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าในส่วนของ connect database นะ ซึ่งมันค่อนข้างง่ายนะครับ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ได้มีเช็คอะไรเลยนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ใส่ในส่วนของตัว UTF-8 ด้วยนะ อันนี้ก็ไปเพิ่มเติมได้นะครับผมทีหลังได้นะ ก็จะมีแค่ server name นะครับ username password db name นะครับ มีแค่นี้แหละ แล้วก็ connect database เนี่ย มีแค่นี้นะครับ mysqli_connect พูดง่ายคือว่าในส่วนของโค้ดชุดนี้จะเป็นการเขียนแบบยังไงล่ะ mysqli_ax แบบนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเริ่มต้นเลยนะ ในการเขียนนะครับ ถ้าเกิดใครได้ศึกษาแรกๆเนี่ยก็จะเจออะไรประมาณนี้แหละ บางที่ไปอ่านตามบทความเนี่ย ไม่เจอตัว i ก็มีนะครับผม ซึ่งตรงนั้นมันยกเลิกไปแล้วนะ ไม่ควรเขียนแล้วนะ อ่ะ ทีนี้ ถัดไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะ ก็จะเป็นในส่วนของ error number แล้วก็จะเป็นในส่วนของ mysqli connect error นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็น date default time zone นะครับ สุดท้ายเนี่ย อันนี้มันเป็นฟังก์ชันทั่วไปนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของการแปลงวันที่ให้เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ผมก็ให้ไปด้วยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละสเต็ปกัน สเต็ปแรกเนี่ยก็คือหน้า index นะครับ หน้า index นะก็คือหน้านี้ render ข้อมูลออกมานะครับ วิธีการ render คือ ดึงข้อมูล SQL ออกมานะครับ แล้วก็สั่ง query มัน แล้วก็เก็บไว้ในส่วนของ result จากนั้นนะครับ ก็ทำการ while loop ข้อมูล while loop ข้อมูลตรงนี้ แล้วก็แสดงผลใส่ในส่วนของตัว table ลงไป ประมาณนี้นะครับ เป็น row นะ ทีนี้นะครับ เมื่อประมวลผลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในส่วนเรื่องของ modal อะครับ ผมเนี่ยได้ทำการเอา modal เนี่ย render ไปพร้อมกันเลยนะครับ ไปพร้อมกับตัว table row ตรงนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำแบบนี้ เราสามารถที่จะผูกปุ่มกับตัว modal เนี่ย พร้อมกันได้ทันทีนะครับทำให้เวลาที่เราคลิก modal ขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ค่าของแต่ละ ID แตกต่างกัน เนี่ย สมมติผมคลิกตรงเลข1นะครับ มันก็จะแสดงตรงนี้ออกมานะครับ สมมติว่าคลิกเลข4นะครับ ก็แสดงตรงนี้ออกมาเห็นไหม มันก็แตกต่างกันนะครับผม มันแตกต่างกันด้วย ID นะ เพราะว่าในแต่ละ row เนี่ย มันจะมี modal ของมันเองอยู่นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ส่วนตรงนี้นะครับ มีสอนอยู่ในช่อง YouTube นะ ใครที่อยากจะเขียนแบบtable นะครับ กับ modal เนี่ยด้วยกันเนี่ย มันทำยังไงได้บ้างนะอันนี้มีสอนอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้า index ครับ ซึ่งไม่ค่อยมีอะไรมาก ทีนี้มาดูตรงส่วน action แล้วกัน action การจัดการนะครับ ปุ่มจัดการอยู่ตรงนี้ เจอแล้ว ตัว action เนี่ยมีทั้งหมด 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ปุ่ม ปุ่มแรกนะครับ จะเป็นปุ่มในส่วนของรายละเอียดที่เป็น modal นะครับ ที่ผมบอกไว้นะ ในส่วนของตรงนี้ key หลักของมันเนี่ยมีแค่ตรงนี้นะครับ data bs target แล้วเราก็ต้องผูกในส่วนของ ID ตรงนี้ให้ตรงกันแค่นั้นเอง ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ อันเนี้ยจะเป็นหน้าในส่วนของหน้าแรกนะครับ จะมีปุ่ม 3 ปุ่ม มีรายละเอียดกดคลิกเป็น modal นะครับ อันที่ 2 จะเป็นการแก้ไขก็คือส่ง query string เนี่ยไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ลบส่งไปอีกหน้าหนึ่งเลย ในส่วนของข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ footer นะครับ แล้วก็มีแค่สคริปต์แล้วก็ตรงนี้นะครับโค้ดปิดมันนะ ปกติเนี่ย MySQLi close เนี่ยมันคือการปิดการทำงานของตัว MySQL ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไปเขียน PDO เนี่ย มันจะไม่มีการเขียนแบบนี้นะ PDO ไม่ต้องปิดนะครับ PDO ไม่ปิด ถ้าจะปิด PDO ต้องทำให้ Object PDO เป็น null อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดใครเขียนพวก MySQLi เนี่ย มันจะมีพวกโค้ดพวกนี้มาให้ทำงานอยู่แล้ว ผมลองแก้ไขดูยังลองแก้ไขตรงนี้ดู ผมใส่ไปยาวๆเลยแล้วกัน ยาวๆยาวๆเพิ่มจำนวนด้วย แก้ไขข้อมูลสิบร้อยโอเคอันนี้ผมลองแก้ไขดูนะครับ กดรายละเอียดดูนะครับ 5,000 คูณ 4 ก็เป็น 20,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็นิดนึงทำให้แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ภาษาไทยนะ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมมีฟังก์ชันไว้ให้แล้วนะ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ Copy แล้วก็ไปใช้งานได้เลย โอเค โอเค เดี๋ยวถัดไปนะครับ ถัดไป เดี๋ยวจะมีจุดไคลแม็กบางจุดนะครับ เราไปต่อที่ create กันดีกว่า มา create การ create ข้อมูลนะครับ การ create ข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟังคร่าวๆนะครับ create ข้อมูลเนี่ยจะใช้ชื่อไฟล์ว่า form create นะ ใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ในส่วนของ create เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อน ตัว create เนี่ย ไม่ต้อง render PHP อะไรนะครับ ตอนแรกเข้ามาก็เจอฟอร์มแบบนี้เลย เป็นฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาพิเคราะห์ในส่วนของฟอร์มกัน ตัวฟอร์มเนี่ย เราจะต้องสังเกตนะครับ มันจะมีในส่วนของ action ก็คือ เป็นการดึง input พวกนี้แล้วส่ง action ไปที่ไฟล์ไหน อันนี้จะเป็น PHP แล้วก็ create นะครับผม ก็จะส่งเข้า PHP แล้วก็เข้ามาที่ create ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปิดให้หมดก่อน form create นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์นี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาการที่เราจะบันทึกข้อมูลเนี่ย ฟอร์มตัวนี้สำคัญมากนะ จะส่งข้อมูลชุด input เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ไปที่ไหน ก็เข้าที่ไฟล์นี้ นะครับผม คราวนี้ตัวถัดไปก็คือตัว method ตัว method ตรงนี้นะครับ อันนี้ใครจะเรียกว่า method ก็ได้นะ แล้วแต่ เรานะครับผม ตัว method เนี่ยมันจะมี get กับ post ถ้าเกิดเราใช้ฟอร์มเนาะ มี get กับ post นะครับ ถ้าเกิดใครจะส่งรูปด้วยเนี่ย มันก็จะต้องมี enctype อีกด้วยนะ อันนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่มีรูปนะ อันนี้มีแค่ text ทั่วไปนะครับ เราก็จะส่งชุดนี้ไปใช่ไหมครับ ส่งไปด้วย post post นี่คือการส่งแบบ background นะครับ ข้างหลังนะ ถ้าเกิดเป็น get เนี่ย มันจะส่งผ่าน URL นะครับ ซึ่งไม่ค่อยปลอดภัยนะ ใช้ให้ถูกหลักก็พอครับ ทีนี้ ในแต่ละ input เนี่ย ในแต่ละ input นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องมี name name เนี่ยคือตัวบอกนะครับว่าในแต่ละ input เนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะครับ เราจะดึงข้อมูลออกมาได้นะ อ่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีข้อสังเกตอะไรนะครับ ก็แค่ input ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้มาดูตัว button กันดีกว่า ไอตัว button เนี่ย มันต้องมี name ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสื่อว่าไอฟอร์มหน้านี้มันถูกกดหรือยัง บางทีคนสุ่ม4สุ่ม5คลิกเข้าที่ไฟล์ create.php เข้าได้เฉยเลย ทั้งที่มันควรจะต้องเป็นการส่งฟอร์มเข้ามาถูกไหมครับ ดังนั้นฝั่ง create.php เนี่ย มันก็เลยจะต้องมีในส่วนของตัว isset เข้ามาด้วย isset ตัวนี้นะครับ เรียกเป็นไทยง่ายๆ ก็คือว่า เช็คว่าไอ้ตัวแปรตัวเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาหรือยัง ย้ำนะครับว่าสร้างขึ้นมาหรือยัง จะมีค่าหรือไม่มีค่าช่างมันครับ ไม่สนใจ สนใจว่าสร้างขึ้นมาหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าตัวแปรนี้ถูกสร้าง ก็หมายความว่าไอ้ฟอร์มหน้านี้มันถูกกด แล้วมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้า create เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เช็ค if เสร็จปุ๊บเข้ามาข้างใน อ่ะ ก็ทำการอะไรครับทำการตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้น่าจะต้องเขียน else เพิ่มด้วยนะ เพื่อที่จะเด้งกลับไปอีกหน้าหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะครับ ไปเขียนต่อได้นะ หน้านี้แหละมีประเด็น ในส่วนของหน้า insert นะครับผม เวลาที่เราจะลองเขียนโค้ดเนี่ย พยายามที่เราเนี่ยต้อง print r ในส่วนของโพสต์ออกมาก่อนนะว่า ค่าข้อมูลเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ Print R อะไรพวกนี้ออกมาก่อนนะครับผม พวกโพสต์เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ย มันมีอะไรที่เราได้ทดสอบบ้างนะ สมมุติว่าผมใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ บันทึก อ๋อ มันเด้งกลับ อันนี้ก่อน มา เดี๋ยว เพิ่มข้อมูลสินค้านะครับ อันนี้มันบันทึกไปแล้วแหละ เราจะต้องสังเกตนะครับว่าไอ้ตรงเว็บของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมหา JSON ก่อน อ๋อ เป็นของวิวเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ว่าในส่วนของโค้ดของเราที่ส่งมาเนี่ย มันได้ค่าอะไรบ้างนะ อย่างเช่น submit เนี่ยเห็นไหม ไม่มีค่า ผมย้ำนะครับว่า isset เนี่ย มันคือการเช็คว่าไอ้ตัวแปรนี้มันเกิดขึ้นมาหรือยังนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ คร่าวๆก่อน ถัดไปในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็นการ insert ข้อมูลใช่ไหม เราจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ มันชื่อว่า HTML special char นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่ามันคืออะไรนะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของการความปลอดภัยของเว็บละกัน หรือเรียกว่า XSS นะครับ XSS นะครับ เป็น Cross Site Scripting Attack นะ ก็คือเป็นช่องโหว่ครับ ช่องโหว่ในเรื่องของการที่จะสามารถที่จะขโมยคุกกี้ได้ จากแฮกเกอร์คนหนึ่งที่ประสงค์อะไรบางอย่างที่จะดึงข้อมูลนะครับ อย่าผมเอาโค้ดกลับมาที่เดิมก่อน อ่ะ สมมุติว่าไอ้ cross site เนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ตัว cross site scripting เนี่ยมันคือการที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ประสงค์ไม่ดีใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการป้อนข้อมูล JavaScript เนี่ย เพื่อที่จะดึงในส่วนของพวกอะไรนะ เขาเรียกว่าคุกกี้ครับ document cookie เนี่ยดึงคุกกี้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้คุกกี้ที่ผมมีเนี่ย มันจะเป็น Google Analytics นะครับ สมมติว่าเขาต้องการดึงคุกกี้แหละ เวลาที่ใครทำเว็บล็อกอินเนี่ย แล้วก็เอาพวก authentication ไปใส่ในคุกกี้ครับ เขาก็จะมาจะดึงได้ วิธีการดึงก็คือเขาก็จะป้อนในส่วนของสคริปต์ JavaScript นะครับ ใส่เข้าไปที่ในส่วนของฐานข้อมูลเลย ยัดเข้ามาเลยนะครับ ยัดเข้ามาทั้งก้อน แล้วพอ user คนหนึ่งนะครับ ไปรันหน้าเว็บ ไอ้สคริปต์ตัวเนี้ย มันก็ไปรันด้วย จังหวะที่รัน เขาก็ทำการดึงในส่วนของคุกกี้เนี่ย แล้วก็ไปแนบท้ายในส่วนของ URL เพื่อที่จะส่งไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของแฮกเกอร์นั่นแหละ เขาก็จะได้ในส่วนของคุกกี้เนี่ยไปใช้งาน อันนี้คือเขาเรียกว่า XSS นะครับ XSS นะคือ Cross Site Scripting นะครับผม ทีนี้เรามาโอเค เราพอจะเข้าใจแล้วว่ามันประมาณไหน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ทำให้ดูแบบคร่าวๆนะ สมมุติว่า แก้ไขแล้วกัน ผมขอแก้โค้ดก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ใส่ในส่วนของตัวนี้นะ ผมลองไม่ใส่นะครับ อ่ะ โอเค อัปเดต อ่ะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ ผมเขียนในส่วนของสคริปต์ แล้วก็บอกไปว่า alert alert อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ปิดด้วย tag script นะครับ ประมาณนี้ สมมติว่าผมกด save อันนี้คือข้อมูลไม่สำเร็จถูกไหมครับ เพราะว่าอันนี้มันกด save ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่ก่อนนะ เอาแค่นี้ก่อน ถ้าแค่นี้เว็บพังแน่นอนครับ ดูนะครับว่ามันพังยังไงนะ แก้ไขข้อมูลได้ใช่ไหมครับ ลองมารันหน้าเว็บครับ เห็นไหมว่าหน้าเว็บพังแล้ว พังแล้วกด modal อะไรไม่ได้ด้วยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือพังพังแบบงงๆนะครับ กลับมาที่ฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ไปก่อน ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ย เว็บไซต์ใช้งานได้ปกติ กดดูได้เห็นไหม อันนี้อย่างที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดแฮกเกอร์เนี่ยมันใช้ในส่วนของ Burp Suite อะไรพวกนี้มานะครับ ฝังสคริปต์ JavaScript เข้ามาเนี่ย สมมติว่าผมใส่ alert เข้ามา อ่ะ app story แล้วกัน แล้วก็สคริปต์แบบนี้ปุ๊บ อ่ะ ผมฝังสคริปต์ไว้ในฐานข้อมูลแล้วนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าพอรันปุ๊บเนี่ยสคริปต์ JavaScript ตัวนั้นนะถูกรันขึ้นมาเลย รันเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหม ทีนี้เขาก็จะได้ข้อมูลที่เขาต้องการไปแล้วครับ ทีนี้เราจะมาแก้ไขยังไงล่ะ เราจะมาแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคือว่า ในส่วนของ Input เนี่ย ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมสอนนักเรียนทุกคนมาตลอดเลยนะว่า อย่าเชื่อข้อมูลทุกตัวที่ส่งมาจากหน้าบ้าน นี่ย้ำไว้ก่อนนะครับ อย่าเชื่อข้อมูลนะครับ ทุกข้อมูลที่ส่งมาเราจะต้องทำการ sanitize ฆ่าเชื้อหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยทำการให้มัน clean มาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนของฟังก์ชันนี้นะครับ มันก็เลยเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือเรียกว่าฟังก์ชัน HTML Special Char นะ ตรงนี้มันจะมี HTML Utility ด้วยนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ใช้ในส่วนของ Special Char นะ เพราะว่ามันจะรองรับในส่วนของ UTF-8 นะครับผม อ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ความสามารถของมันเนี่ย มันคือการแปลงพวกอักขระครับ พวกตัว and ตัว double quote single quote ตัวเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่า พวกแท็กต่างๆครับ แปลงเป็นค่าของ HTML ที่มันอ่านได้ครับ เป็น special ของมันนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกก่อนก๊อปมาก่อน ใส่เลข5ไปก่อน ลองรันดู โอเค อ่ะ ดูดีๆนะครับ ผมทำการแก้ไข ผมทำการบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกไปอย่างนี้เลยนะ บันทึกไปเลยครับ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง แก้ไขข้อมูลสำเร็จใช่ไหม ทีเนี้ยเวลา refresh เนี่ย มันไม่มี alert แจ้งเตือนแล้วครับ ทั้งที่เราใส่สคริปต์เข้าไปแล้วนะ เฮ้ย มันช่วยได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันมองเป็นแท็กทั่วๆไปครับ อ่ะ เรามาดูในฐานข้อมูลกันบ้างนะครับว่า เฮ้ย แล้วในฐานข้อมูลมันเก็บยังไงอะนี่ครับ ผมจะ refresh ให้ดู นี่ครับ มันเก็บแบบนี้เลยครับ เนี่ย มันแปลงทุกอย่างนะครับ ทั้งตัว and ตัว single quote double quote ตัวเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่านะครับ อันนี้ผมพิสูจน์ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือ basic พื้นฐานนะครับ ทีนี้มันก็ยังมี อันนี้ผมเล่าในส่วนของ XSS ใช่ไหมครับ Cross Site Scripting นะครับผม อ่ะ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมจะเล่าให้ฟัง มันจะเป็นเรื่องของ SQL injection นะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักใช่ไหมไอ SQL injection เนี่ย มันคือการเขียน SQL ต่อท้ายไปครับ เพื่อจะไปดึงข้อมูลไปลบข้อมูลทำอะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะครับผม เพราะฉะนั้นไอ SQL injection เนี่ย เวลาเขาจะโจมตีเนี่ย เขาจะโจมตีที่ช่อง URL นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ย พยายามนะครับ พยายามป้องกันให้ดีนะครับ basic การป้องกันขั้นแรกเนี่ย จะใช้ในส่วนของ real escape string นะ ตัว real escape string เนี่ย มันจะไปแปลงในส่วนของพวกเครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมายพวกนี้ครับ พวก single quote อะไรพวกนี้แล้วก็ใส่ backslash เข้าไป เนี่ย มันจะใส่เข้าไปให้นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของในส่วนของ real escape string นะ นี่ มันจะใส่พวกนี้เข้าไปให้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่รันในส่วนของ SQL เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับผม มันก็จะทำงานต่อไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เวลาการใช้งานเนี่ยก็แค่เติมในส่วนโค้ดพวกนี้นะครับ ลงไปนะ แค่นั้นเองนะครับผม ทีนี้นะครับ ผมจะบอกว่า โค้ดชุดนี้มันค่อนข้างสำคัญ <coughs> โค้ดชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ผมย้ำนะครับว่าสำหรับมือใหม่เท่านั้นนะ และไม่ควรที่จะนำไปใช้งานจริงด้วยนะครับ แล้วผมมาแจกทำไมล่ะ เนาะแค่บอกว่าเอาให้ศึกษาว่าเฮ้ย มันมีวิธีการเขียนแบบนี้นะ ผมก็พยายามที่จะใส่เรื่องของการป้องกันเข้าไปให้แบบ basic พื้นฐานง่าย ๆนะครับผมใส่เข้าไปแล้วนะ เอาไปศึกษาได้ใช้ในโปรเจกต์ได้ แต่ถ้าจะเอาขึ้น production จริง ๆ เนี่ย ควรจะเขียนให้รอบคอบมากกว่านี้นะ ช่องโหว่มันยังพอมีอยู่นะครับ แต่แค่นี้พอใช้งานได้อยู่ ประมาณนี้นะ เอาแค่นี้นะ ผมจะแนะนำต่อนะครับ คนที่ได้โค้ดจุดนี้ไปแล้วเนี่ย ควรจะไปศึกษาในเรื่องของ prepare statement นะครับ prepare statement เนี่ยจะป้องกันทุกอย่างนะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเขียนอะไรแบบนี้นะครับ มันทำของมันเองนะครับ มันมีอุปกรณ์ของมันเองนะ มันจะจบของมันเองนะครับผม ซึ่ง prepare statement เนี่ย จะ support ใน MySQLi แล้วก็ตัว PDO ด้วย เขียนได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ น่าจะจบแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมเล่าไปเนี่ยจะมีในส่วนของ HTML Special Char นะครับ แล้วก็ MySQLi Real Escape String นะ ซึ่งมันใช้คนละอย่างกันนะ ป้องกันคนละอย่างกันนะครับ HTML Special Char เนี่ยจะป้องกันฝั่ง Output ก็คือการแสดงผล MySQLi Real Escape String เนี่ยจะป้องกันฝั่ง Input คือการ Input ข้อมูลเข้ามานะครับ เพื่อที่จะป้องกันในส่วนของ SQL Injection นะครับ HTML Special Char เนี่ยจะป้องกัน XSS นะครับ Cross Site Scripting นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแจกโค้ดให้นะ อันนี้สรุปก็คือ แจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะ ผมว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วน่าจะได้ความรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับ ให้ทุกคนทักไปที่ไลน์นะครับ ให้ทุกคนทักไปที่ไลน์นะ แล้วพิมพ์ไปว่าขอโค้ด MySQLi CRUD ย้ำไว้พิมพ์ให้พิมพ์ตามนี้นะ เพราะว่าผมแจกโค้ดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแจกโค้ดค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นนะครับ มันมีหลายตัวนะครับ ต้องพิมพ์ให้ถูกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการกดมือนะ แอดไลน์นะครับ @appzstory นะ แล้วก็พิมพ์ว่าขอโค้ด MySQLi CRUD นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สวัสดีครับ